สวัสดีค่ะ โยคะสร้างสุขภาพดีที่โยคะมนัสนันท์ที่สีลมนะคะ วันนี้เรามายืดขาทำยืดคลายขาและคลายตรงบริเวณข้อสะโพก นั่งนานๆนะคะ กล้ามเนื้อตรงบริเวณสะโพกหรือข้อสะโพกจะค่อนข้างรีบแบน อันนี้เป็นการยืดกระตุ้น ให้เขายังมี movement ให้มีการทำงานที่ดีอยู่นะคะ หายใจเข้ายกมือสองข้างเริ่มเลยค่ะ หายใจออกพับแล้วก้มจับขาจับปลายเท้าดึงปลายเท้าหาตัวหนีบ ดึงกลางศีรษะแล้วพุ่งตัวยืดไปด้านหน้า รู้ร่างกาย รู้ลมหายใจเข้าลึกๆ ออกยาว สองสามลมหายใจเลยนะคะ วอร์มก่อนนะคะ ยกมือสองข้างขึ้นแล้วหายใจเข้า หายใจออกมือสองข้างวางไปด้านหลัง ปลายนิ้วหันหาตัว ดึงหน้าอกยืด แล้วมองขึ้นค้างไว้ เชิดค้างค่ะ หายใจสบาย แล้วขึ้นมายกมือสองข้างขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกแล้วก้มลงมือจับขานะคะ ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางเกี่ยวล็อกนิ้วโป้งเท้าไว้ แล้วหายใจเข้า ชันขาขวาขึ้นมา หายใจออกแล้วเรายกขาขวาขึ้น สูงเท่าที่เราไหว รู้ลมหายใจค่ะ รู้สึกตัวด้วย สาม สอง หนึ่ง กลับมาค่ะ แล้วหายใจเข้า หายใจออกค่ะ กระชับช่องท้องนิดหน่อย ชันขาขึ้นมาเล็กน้อย แล้วค่อยๆยกขาซ้ายขึ้น ดึงขึ้นสูงค่ะ สะโพกเราจะไม่ยก เราจะทิ้งกระดูกนั่ง วางกระดูกนั่งลง มือขวายังเกี่ยวอยู่นะคะ มีการแยกกันทำงานระหว่างซีกซ้ายและซีกขวาของร่างกาย รู้ลมหายใจค่ะ รู้สึกตัวด้วย สำคัญนะคะ ที่เรานิ่งอยู่กับตัวเองแล้วรู้ ประมาณสามลมหายใจแล้วคลายกลับหายใจเข้าค่ะ คราวนี้เราชันขาขวา แล้วยกฝ่าเท้า อันนี้ละกระนะดโนราสนะ ถีบ คลายข้อสะโพก คลายตรงสลักเพชร นะคะ แล้วก็ยืดคลายกล้ามเนื้อต้นขาด้วย ฝ่าเท้าอุ้งเท้าอยู่หลัง ประมาณใบหูเราค่ะ แล้วคลายกลับค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกแล้วชันขาซ้าย แล้วเหนี่ยวยกดึงค่ะค้างไว้ค่ะหายใจสบาย แล้วกลับมาค่ะลดลง ค้างพอประมาณ แล้วเรายืด เอนตัวไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นเคาน์เตอร์โพสนะคะเอาสันนิ้วก้อยชิดกันเลย บีบแล้วดึงหน้าอกยืดอีกครั้งหนึ่งบีบหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะเราจะได้หลายส่วนมากเลยนะคะเวลาทำท่าชุดนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเป็นแขนไหล่ ลำตัวต้นขาข้อสะโพก ทุกส่วนต้องทำงานร่วมกันผสมผสาน โอเคค่ะลองทำตามดูนะคะเป็นอาสนะที่ค่อนข้างไม่ยากไม่ง่ายค่อนข้างยากเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ หากเรายังตึงเรายังทำได้น้อยเราก็ยืดตึง ไปตามสภาพร่างกายของเราแล้วเมื่อเราฝึกเรื่อยๆจะเกิดการพัฒนา ขึ้นทีนี้การพัฒนาของแต่ละคนเนี่ยมากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ที่แน่ๆคือพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆหากว่าเราได้ทำ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะค่ะคุณหน่อย